สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จอ Advanz Android เอ สิบ เอช ดี นะครับ จากที่ได้รีวิว option ต่างๆไปแล้วครับ อันนี้จะมาให้ฟังเพลงกันครับนะครับ มาให้เทียบฟังครับว่าหลังจากที่รถคันนี้นะครับ เปลี่ยนจอเป็น Advanz ตัวนี้แล้ว โดยที่ระบบเครื่องเสียงเดิมๆอยู่นะครับ แล้วมีระบบ Fiber Optic Out เนี่ยเสียงเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูครับนะครับ เพลงเดียวกันเลยนะครับ
Over you.
เอาใหม่ครับ
Whenever you go away, I'm here for you and say so all the time.
ที่สำคัญครับ ตอนนี้สัญญาณเสียงออกทาง
A peaceful harmony
Master อยู่นะครับ
is coming over you and even me.
คือยัง ไม่ใช่ Fiber Optic นะ ครับ ให้ฟังก่อน ฝีมือการปรับแต่งเสียงครับโดย
So your light is written on your face,
นี่ครับ คนข้างหลังที่ยืนอยู่ครับ
and that's why I know you'll always be around my heart, not to close yet so we never tear apart.
ช่างตุ่น ครับ
And that's why you stay.
โอเค ถ้ามีโอกาสได้ฟัง
Treasure chest,
เสียงก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า
it seems.
น้ำเสียงคันนี้ tonal balance ดีขึ้นแน่นอนครับ mid bass ชัดขึ้นนะครับ เสียง shaker ก็ฟังแล้วเหมือนกับมีลูกทรายเขย่าใน shaker ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้แค่ master นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเป็นดิจิตอลให้ฟังนะครับ รอยเพลงครับ เพลงใช่ฉิงครับที่เราใช้ test ก่อนหน้านี้
This concludes.
โอเค เรามาที่ Pink Noise ก่อนครับ
This concludes.
ลองฟัง Pink Noise นะครับ ตอนนี้เสียงของ Pink Noise นะครับ ทุกความถี่เสียงเป็นก้อนอยู่แถวนี้นะครับ ไม่ได้แวบออกมาแบบครั้งที่แล้วนะครับ นะครับ โอเค มาฟังเพลงครับ
This concludes.
ใช่ฉิงครับ
月亮在我窗前荡漾，透进了爱的光芒。我低头静静地想
ผมบอกได้เพียงแค่ว่าเสียงจะมีความสมดุลแล้ว
一想，猜不透你
กลมกล่อมมากขึ้นครับ และที่สำคัญคือ
心肠。
body ใช่ฉิงเสียงปากเสียงตัวเขานี่อยู่ตรงกลางตรงนี้หมดเลยครับ
好像今晚月亮一样，
เป็นเนื้อใหญ่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
忽明忽暗
ระบบคันนี้
又忽亮。
โอเค ต่อคอมอยู่ครับ
啊，
bit one ครับ เป็น master อยู่นะครับ ยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับ
底是爱还是心
โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะครับ
啊？
月光。
เอาดูนะครับ เป็นไฟเบอร์ออปติกครับ โอเค มาฟังใหม่นะครับ เพลงนี้ ด้วยสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับ
月亮在我窗前荡漾，透进了爱的光芒。我低头静静地想一想，猜不透你心肠。好像今晚月亮一样，
เป็นไงครับ
忽明
ถ้าท่านนั่งในรถคันนี้นะครับ
忽
ถ้าอยู่ในคลิปแล้วฟังออกครับ นั่งรถในรถคันนี้เนี่ย master กับดิจิตอลเนี่ย เสียงต่างกันมากพอควรเลยครับ พอเป็นดิจิตอลครับ
还是心
นักร้องนี่ยืนนิ่งขึ้นครับ ไม่วอกแวกครับ แล้วที่สำคัญคือเขามีอารมณ์ร้องมากขึ้นครับ สังเกตจากการล่าของเสียงนะครับ ปลายเสียงทุกอย่างรู้สึกได้ถึงอารมณ์มากขึ้นอีกเยอะเลยครับนะครับ ไม่เชื่อต้องมาลองครับ ผมบอกได้เลยนะครับ คันนี้ ฟังดีขึ้นอีกครับ ตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะเร่งดังขึ้นแล้ว อยากจะนั่งในรถนานๆเลยครับ แต่ก็ผมบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในระบบเนี่ยไม่ว่าจะของดีขนาดไหนครับ เขาเตรียมมาให้แล้วทั้งสัญญาณดิจิตอลหรือ master หรือก็ตามนะครับ ความเข้าใจคือการปรับเสียงนะครับ เราต้องเข้าใจศาสตร์ของการปรับเสียงจริงครับ ระบบคันนี้การปรับเสียงเนี่ย คุณดูได้เลยว่าเราเข้าใจอะคูสติกของรถนะครับ เราก็เลยปรับให้เสียงที่ตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ยออกมาได้ดีมากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเคอ่ะผมขอบอกแต่ลูกเล่นไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ นอกจากคุณภาพเสียงแล้วนะครับ ผมอยากให้ดูอีกอันครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ
นี่แกทำแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะรู้ไหม
ต่อทีวีดิจิตอลเนี่ยสัญญาณภาพทางเอชดี
ทำแบบนี้ได้ยังไงมันไล่ของเงินคนอื่นเขา
เอ็มไอ ครับภาพคมชัดมากครับ
ขู่ข่มขู่คนอื่นเขาหวาดกลัวเนี่ย
ลองดูครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวฉันจะอัดวิดีโอแกไปแจ้งความแกได้อายแน่คนเนี้ย
อ่านี่ครับ โอเค ผมอยากจะบอกว่า
เหรอแน่ใจเหรอ
ท่านที่สนใจนะครับ งานติดตั้งแบบนี้นะครับ ขอเชิญได้ครับที่ Mirage Audio ครับ รวมถึงจอ Android ตัวนี้นะครับ สนใจสอบถามกันมาได้นะครับ หรือโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
月亮在。